你好，你好。
大家好 สวัสดีท่านผู้ปกครองท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหลอซืออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียน รู้ที่สองนะคะ เรื่อง你叫什么名字你叫什么名字คำว่า你叫什么名字แปล ว่าคุณชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ประโยคบทสนทนาเลยนะคะ ประโยคบทสนทนานะคะ จะเป็นบทสนทนาระหว่าง A และ B นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ A เขาบอกว่า你叫什么名字你叫什么名字อ่าประโยคที่หนึ่งนะคะ ก็จะแปลว่า คุณชื่ออะไร นักเรียนเอาเสียงตามหลักชื่อนะคะ你叫什么名字你叫什么名字แปลว่า คุณชื่ออะไร ต่อไปนะคะ ข้อ B เขาตอบว่า我叫小明我叫小明อ่าประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันชื่อเสี่ยวหมิง เสี่ยวหมิงนะคะ คือชื่อคนนะคะลูกนะ เสี่ยวหมิงอันนี้ก็คือทำตัวสีเหลืองไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ ตัวคำว่าเสี่ยวหมิงแปลว่า ชื่อคนนั่นเองนะคะ ต่อไปเลย ก็ข้อ A นะคะ เขาก็บอกว่า你好เสี่ยวหมิง认识你很高兴认识你很高兴นะคะ สวัสดีเสี่ยวหมิง ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ ประโยคที่พูดว่า认识你很高兴แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามหลักชื่อนะคะ认识你很高兴โอเค非常好很棒เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไป บทสนทนาที่สองนะคะ จะคล้ายกับบทสนทนาที่หนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ข้อ A เอ่อ ถามเหมือนเดิมเลยนะคะ你叫什么名字你叫什么名字คุณชื่ออะไรนะคะ ต่อไปข้อ B เขาก็ตอบว่า我叫เจียซี我叫เจียซีเหมือนเดิมเลย เจียซีคือ ถูกต้องค่ะ เจียซีก็คือชื่อคนนั่นเองนะคะ ข้อ A นะคะ ต่อไปข้อ A นะคะ เขาก็บอกว่า你好เจียซี认识你很高兴อ่า คล้ายกับประโยคที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะเอ่อสวัสดีเจียซี ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคู่สนทนาของเราเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนะคะ แล้วก็แค่เปลี่ยนชื่อง่ายๆเองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ประโยคที่สามนะคะ ข้อ A เขาบอกว่า你叫什么名字你叫什么名字นะคะ เหมือนเดิม เขาแปลว่าคุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไรนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมกับอีกสองประโยคที่ผ่านมาเลยนะคะ ข้อ B เขาบอกว่า我叫ป้าปี我叫ป้าปีแปลว่า ฉันชื่อป้าปีอ่าข้อ A นะคะ ต่อไปข้อ A เขาก็บอกว่า你好ป้าปี认识你很高兴อ่า你好ป้าปี认识你很高兴แปลว่า สวัสดีป้าปี ยินดีที่ได้รู้จักคุณอ่าไปประโยคบทสนทนาที่สี่นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยกับอีกที่ผ่านมานะคะ แค่เราซื้อเปลี่ยนในส่วนของชื่อนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกฝนได้เยอะๆนะคะ ข้อ A เขาบอกว่า你你叫什么名字อ่าแปลว่าคุณชื่ออะไรใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อ B เขาจะต้องตอบว่า我叫ชาน่า我叫ชาน่าแปลว่า ฉันชื่อชาน่าชาน่าคือชื่อคนนะ สังเกตให้ดีๆนะคะ ว่ามีประโยคตรงไหนเปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปข้อ A เขาบอกว่า你好ชาน่า认识你很高兴อ่า你好ชาน่า认识你很高兴ก็เหมือนเดิมเลย สวัสดีชาน่ายินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ ประโยคที่เราสื่อสอนมาทั้งหมดนะคะ จะเป็นประโยคในบริบทที่คล้ายกัน แต่ว่าเปลี่ยนในส่วนของชื่อคนใช่ไหมคะ ต่อไปตัวด้านล่างนะคะ ที่เราซื้อทำเน้นไว้ให้นะคะคำว่า朋友们朋友们อ่า朋友们นะคะ จะแปลว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอเพื่อนๆทุกคนเลยอยู่รวมกันหลายๆคนนะคะ เหมือนเมื่อกี้เอ่อในแต่ละชื่อที่เราสื่อสอนมานะคะสี่ชื่อทั้งหมดนะคะ เราจะเรียกรวมทั้งสี่คนนี้ว่า朋友们เพื่อนๆทุกคน朋友们เพื่อนๆทุกคน อ้าว 老师คิดว่าประโยคนี้คงจะไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ 老师จะให้นักเรียนลอง ตอบ อ่าลองตอบบทสนทนานี้นะคะ ให้นักเรียนตอบเอ่อตามที่เราซื้อถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะเป็น A แล้วก็ให้นักเรียนเป็น B นะคะ ให้นักเรียนออกเสียงออกมาเลยนะลูกนะอ่ะข้อ A เราซื้อนะคะ เราซื้อจะถามนักเรียนว่า你叫什么名字你叫什么名字เพราะฉะนั้นข้อ B นักเรียนเองจะต้องตอบว่า อ่าถูกต้องค่ะคำว่า我叫แปลว่าฉันชื่อใช่ไหมคะ และตรงจุดจุดจุดที่เราซื้อใส่ไว้ให้นักเรียนใส่ชื่อตัวเองลงไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนได้ฟังที่เราซื้อสอนมา นักเรียนก็จะตอบก็จะตอบข้อนี้ถูกนะลูกนะอ่าสมมุติว่า ข้อ A เขาถามว่า你叫什么名字คุณชื่ออะไร ข้อ B เขาจะต้องตอบว่า我叫อ่าสมมุติว่าเราซื้อเป็น B เราซื้อก็ต้องตอบว่า我叫老师กัน我叫老师กันฉันชื่อเอ่อคุณครูกันอ่าแบบนี้หรือนักเรียนจะใส่แค่ชื่อเฉยๆก็ได้นะคะ อย่างเช่น我叫กัน我叫กันอ่านักเรียนสามารถใส่ได้ทั้งชื่อจริง แล้วก็ชื่อเล่นเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ของเราซื้อหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ฝึกฝนออกเสียงกันเยอะๆนะคะ วันนี้ในส่วนของเราซื้อนะคะ ก็จะต้องลาไปก่อน แล้วก็มาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้บ๊ายบาย ใจเจียน สวัสดีค่ะ
你好，你好，你好吗？